นะครับ อันนี้ลูกค้าส่งเครื่องมาขายนะครับ ไม่แน่ใจว่ามาจากไหนนะครับ จังหวัด มาจากอุบลนะครับ อุบลอันนี้ครับ ลูกค้าส่งเคอรี่มาครับ ของเพิ่งถึงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแกะเลยนะครับ ท่านไหนที่จะส่งมาขายถามราคาผมไป ผมยังรับซื้ออยู่ตลอดนะครับ สามารถส่งมาได้เลยนะครับ ส่งมาขายได้เลยครับ ของถึงนะครับ ผมถึงจะทำการโอนเงินนะครับ ไม่มีการโอนเงินก่อนเห็นของนะครับ สำหรับลูกค้าที่แบบรีบๆต้องใช้ตังอะไรอย่างเงี้ย ผมแนะนำว่าไม่ต้องส่งมาให้ผมก็ได้นะครับ หาขายแถวแถว ที่ จังหวัดที่ตัวเองอยู่นะครับจะง่ายกว่า เพราะว่าถ้าส่งหาผมก็ ส่งวันนี้อย่างเงี้ยครับมันก็จะถึงพรุ่งนี้ ก็คืนหนึ่งอะครับถ้าบางคนแบบ ไม่รีบก็ส่งมาได้ครับ แต่ถ้าท่านไหนแบบรีบอย่างเงี้ยรีบใช้ตังค์รีบอะไรอย่างเงี้ย ผมแนะนำว่าไม่ต้องส่งมานะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยนะครับ จะแกะฟิล์มออกเลยนะครับ ว่าฟิล์มแตกหรือว่าจอนะครับ จะได้ดูตำหนิไปเลยครับ ของถึงผมก็จะเช็คประมาณนี้นะครับ เช็คสภาพตามที่ลูกค้าแจ้งว่าตรงหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ ถ้ามันสภาพมันโอเค ผมก็ทำการโอนเงินให้นะครับ ตัวนี้ก็ข้างหลังก็เป็นรอยหน่อยครับ มันจะเป็นรอยพวกรอยเคสเลยอะส่วนมากรอยเคสนี่มันจะเช็ดไม่ออกนะครับ ลูกค้า มีรหัสหน้าจอครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะโทรหาลูกค้าก่อน